สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ มาดูต้นไม้สวยๆมาอัปเดตราคากันนะครับ ว่ามีราคาประมาณไหนบ้างนะครับ มีต้นไม้อะไรมาบ้างนะครับ วันนี้มาชม กับ ไม้ตระกูล ไม้อวบน้ำนะครับ วันนี้ พี่ต้นอ้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
เบอร์โทรนะคะ 0641758175
ครับ มีเพจมีอะไรไหมครับ
แล้วก็ เฟซชื่อกุหลาบหินบ้านสวนต้นอ้อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ ID Line AORPIN 2527
ครับ สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับ
ค่ะ
หรือทักไปที่เพจก็ได้นะครับ แล้วค่าส่งคิดยังไงครับพี่
60เหมาเหมาค่ะ
60เหมาเหมานะครับ เป็นไม้กระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนไหมครับพี่
อันนี้จะเป็น light top ค่ะ
ไลท์ท็อปตัวนี้ส่งได้ไหมครับ
จะเป็น ใช่ อันนี้ส่งได้ แล้วก็จะมีส่งแบบอย่างนี้ด้วย อันนี้จะส่ง
สวยจังเลยครับ
อันนี้ถ้าส่งออก อันนี้ส่งต่างประเทศด้วย
อ๋อเขา
ถ้าส่งต่างประเทศจะต้องเคาะดินแบบ
โอ้ทำดีมากครับ ตัวนี้เขาไม่ตายใช่ไหมครับ
ไม่ตายค่ะ ตัวนี้อดน้ำได้อุ้ยเป็นปีเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้โห เหมาะที่จะแบบคนที่แบบไม่ค่อยอยู่บ้านเลยนะครับ
ใช่เขาไม่ชอบน้ำเลย ถ้าอยู่กับเราอะให้น้ำเดือนละครั้ง
ตัวนี้เดือนละครั้งก็คือถ้าแบบ อันนั้นก็ไม่ต้องให้โดนฝนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ชอบน้ำเลย
ครับ
ชอบอากาศโปร่งๆแห้ง
ก็คือทำหลังคาพลาสติกให้เขานะครับ สวยๆเลย อย่างนี้ขายยังไงครับ
ๆแบบนี้100 เดียวค่ะ
100 บาทนะครับ กระถางใหญ่เท่าไหร่ครับ
250ค่ะ
ใหญ่250คุ้มๆเลยนะครับ แล้วตัวนี้เหมือนกันไหมครับ
ใช่ตัวนี้เหมือนกันพอดีมันเศษพี่ก็เลยเอามาใส่ไว้ เอาไว้แถมให้ลูกค้า
ครับ
บางทีลูกค้าขอไปเลี้ยงก็แถมให้
สวยๆเลยนะครับ มันมีหลายสีมากเลยนะครับในนี้
ใช่ลายเขาจะสวยมาก
สวย250 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับกุหลาบหิน
อันนี้25 บาท5กระถางร้อย
25กระถางร้อยราคาดีมากสวยๆเลยนะครับ ราคาเดียวกันหมดไหมครับ
ใช่ในนี้พี่ให้ราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดนะครับ ใครสนใจต้นไหนแคปหน้าจอวงมาได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ต้นนี้ครับสวยมาก
อันนี้ลูกชุบ ลูกชุบ89 บาท
89 บาทนะครับ สวยสวยมากครับ ตัวนี้ต้องเลี้ยงยังไงครับ ต้องเลี้ยง
อันนี้ให้น้ำอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ชอบแดดลำไรหรือแดดช่วงเช้าแดดไม่จัด
ครับ ถ้าแดดจัดเขาก็จะไม่สวยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สีจะเขียว
ต้องเลี้ยงในแดดที่เหมาะสมด้วยนะครับ ในแสงที่เหมาะสมด้วยนะครับ ตัวนี้ สวยมาก มีกระถางเล็กด้วยนะครับ
ใช่กระถางเล็ก35 3กระถางร้อยคละได้
สวยมากอ๋อค้าปะการังได้ใช่ไหมครับ
จะมี ใช่ จะคละได้ลูกชุบปะการังเจลลี่บีนแล้วก็เขากระทิงด่าง
นี่นะครับค้าได้เลยนะครับ35 บาท3กระถางร้อย
คละได้เลย
น่ารักมากครับ กระถาง นะครับ ตะมุตะมิ อันนี้ปะการังด่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะปะการังสายรุ้งด่าง
นี่นะครับ ครับ ค้าได้เลยครับ35 บาท3กระถางร้อยแล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เจลลี่บีนค่ะ
เดี๋ยว
พวกนี้ขยายพันธุ์ง่ายนะเนี่ยวางใบ
โอ้
งอกแล้วค่ะ
โหโอกาสที่จะ
วางใบ
ตายยากนะครับ
ใช่แล้วก็ไอ้ตรงนี้เราสามารถตัดชำได้เพราะว่ามีรากแล้ว
ครับ
ตัดชำได้พวกนี้ขยายพันธุ์ง่ายแต่เพียงแต่บ้านเรายังไม่ค่อยรู้จัก
แล้วไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้50 บาทค่ะ
ไซส์นี้50ไซส์เล็ก35 3กระถางร้อยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้รวมได้ไหมครับ
อันนี้รวมได้ค่ะได้หมดเลยอันนี้เป็นเขากระทิงด่าง
อันนี้ก็สวย เขากระทิงด่างตัวนี้เลี้ยงยังไงครับ
เหมือนกันค่ะน้ำให้อาทิตย์ละครั้ง แดดลำไรตัวนี้จะไม่ชอบแดดเลยพอได้แดดแล้วผิวเขาจะไหม้
ครับ สวยมากครับ วันนี้มีแถมด้วยนะครับ
ใช่ มันมีรากพี่ก็เลยเอาวางให้
<laughs> เรามีกระถางใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ใช่แบบนี้ 199ค่ะแบบแน่นๆพอตเลย
199 บาทโอ้สังเกต จากดินนะครับคือแห้งมากครับก็ยังไม่เป็นไร
ใช่ดินจะต้องแห้งๆไม่ต้องให้น้ำบ่อย ให้แห้งๆไปเลย
โอ้ถ้าไปอยู่กับผมนี่คงตายครับเพราะว่าผมรดน้ำทุกวัน
ชอบรดน้ำ
<laughs> ชอบรดน้ำแต่สวยมากนะครับสำหรับลูกค้าสำหรับ ที่ไม่ชอบแบบรดน้ำบ่อยๆนะครับ
บ้านที่ไม่ค่อยมีเวลาว่าง
แบบ ครับ ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแล้วตัวนี้ครับสีม่วงสวยมาก
ตัวนี้จะเป็นคาซูล่า
คาซูล่าครับ
คาซูล่า199
199 บาทสวยๆโอ้โหเอาไปแยกได้เยอะมากๆเลย่นะครับ
ใช ตัวนี้ต้องปล่อยให้เหี่ยวๆอย่างนี้เพราะว่าไม่ชอบน้ำถ้าตึงเกินจะเน่า
โอ้เขาจะจับดูเขาจะนิ่มนะครับ
ใช่
มันจะมี
บางทีแบบเรามาให้ลูกค้าโชว์ลูกค้าชอบจับถ้าแบบตึงๆน้องจะ
ครับ
เสียหายต้องเอาให้มันเป็นแบบนี้
ครับ ตัวนี้ราคาเดียวกันไหมครับ
ใช่ค่ะราคาเดียวกัน
คนละสีนะครับท่านผู้ชมอันนี้สูงๆเลย
ใช่ค่ะ คาซูล่าเหมือนกันคนละสี
เขาสามารถแบบตัดชำได้ไหมครับ
ใช่พวกนี้ตัดชำได้
ตัดชำได้นะครับชำง่ายๆนะครับ สวยๆเลยแล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้นาคราชค่ะ
นาคราราคาเท่าไหร่ครับ
199เหมือนกัน
199 บาทตัวนี้ก็ทนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวนี้ทนมาก
แล้วตัวนี้ใบชำได้ไหมครับ
ชำได้ค่ะ
ใบชำ
ใบชำได้แล้วก็แยกหน่อได้เขาจะ แตกหน่อไวมาก
โอ้โหหน่อเยอะมากนะครับ
หน่อเยอะมาก ตัวนี้เอาไว้โชว์หน่อใช่คุ้ม
199 ไหมครับ ตัวนี้เหลือกระถางเดียวใช่ไหมครับ
เหลืออีกกระถางนึงจะเป็นใส่โชว์ให้แบบนี้
อ๋อไซส์ใหญ่
อันนี้หน่อจะแน่นกว่าตัวนู้น
วันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้199เหมือนกันได้กระถางด้วย
199 บาท
ตัวนี้แบบ หนอแน่นมาก
สวยมากครับ แล้วก็มีปะการัง
ปะการังสายรุ้งด่าง 199ปะการังขายดีค่ะหมดแล้วเหลือแค่นี้
สายรุ้งด่าง นี่นะครับ แป๊บเดียวหมดนะครับ เมื่อวานผมมายังแบบเต็มถาดอยู่เลยนะครับ
ใช่ หมดลูกค้าชอบมากเพราะมันเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย
โอ้สวยมากครับ
แล้วยิ่งกลางคืนโดนไฟด้วยอ่ะ สีจะสวย
แสงมาก ตอนนี้เลี้ยงแสงแบบไหนครับ
อันนี้ ตัวนี้แดดร้อยได้เลย
แดดร้อย
ได้ทั้งร่มได้ทั้งแดด
ครับ
ถ้าให้แดดจัดก็คือน้ำให้ทุกวันได้
ครับ โอ้มาลาจีตัวนี้ครับ สวยมาก
ตัวนี้เจลลี่บีนค่ะ
เจลลี่บีนเราที่เราถ่ายกระถางเล็กไปนะครับ พอเขาแบบว่าเป็นกอๆแบบนี้สวยนะครับ จะเอาตัวไหนที่จับขึ้นมาให้ดูหน่อยครับกระถาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะไม่ดู
ผมกลัวจับหัก
ไม่เป็นไรพวกนี้หักแล้วจิ้มได้
โอ้โหนี่นะครับกอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ
เนี่ย เวลาใบมันร่วงในเนี้ยเห็นปะมันก็จะขึ้นเองแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นอยู่มันก็เลยแตกกอเนี่ยไอ้ที่แตกกอเนี่ยไม่ใช่เราปลูกนะคือเขาใบมันร่วง
ครับ ใบเขาลวกครับ
มันร่วงมันก็จะขึ้นกอในเนี้ยเต็มหมดเลย คือคุ้ม
สวยมาก
มาก
อันนี้ละกระถางเท่าไหร่ครับ
อันนี้199ค่ะ
199 บาทนะครับ
ใช่
สำหรับใครที่แบบ
คุ้มมาก
งบน้อยนะครับ ก็3ต้นร้อยมีนะครับ กระถางเล็กนะครับ นี่นะครับ
ถ้าบ้านที่เอาไปขยายอ่ะ แบบนี้คุ้ม
ใช่ครับ ถ้าเอาไปขยายที่สวยทีเดียวเลยก็แบบนี้คุ้มนะครับ
ใช่
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้20 บาท
20 บาท กุหลาบชื่อกุหลาบหินใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะเป็นตระกูลไม้อวบน้ำ
สวยมากครับ ตัวนี้เลี้ยงแสงแบบไหนบ้างครับ
กุหลาบหินชอบแดดลำไรไม่จัด
แดดลำลา
แดดช่วงเช้าอะค่ะ
ครับ ถ้าแดดจัดจะสีไม่สวย
ใช่ถ้าแดดบ่ายจะจัดไปคือผิวเขาจะไหม้
ครับ
ผิวจะไหม้
ตัวนี้เท่าไหร่นะครับพี่
อันนี้20 บาท
20 บาท 20 บาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆเลย ใครสนใจแบบไหนนะครับ แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ ตัวนี้แบบถอนส่งนะครับ ส่งแบบนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะส่งแบบนี้
ส่งแบบนี้นะครับห่อกระดาษแล้วก็ไปถึงลูกค้าก็ปลูกได้เลย วันนี้รดน้ำกี่วันครั้งครับ
ตัวนี้5 ถึง 7 วันครั้ง
5 ถึง 7 วันครั้ง
ค่ะ
ดีมากๆเลยชอบตรงที่ไม่ค่อยรดน้ำนี่แหละครับ
ใช่ เขาไม่ชอบน้ำเหมือนกัน
อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ปลาหมึก
คล้ายปลาหมึกจริงๆครับ
ใช่ปลาหมึก คล้ายปลาหมึกมาก
เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้199ลดจาก250 บาทมันเหลือกระถางเดียวแล้ว
199 สวยนะครับ
ก็เลยลด
ครับสวยมากๆเลย แล้วก็มาที่
อันนี้ฮาวเทียด่าง
เท่าไหร่ครับ
อันนี้199ค่ะ
199 บาทนะครับ แล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระบะหรือเป็นพอร์ตครับตอนนี้
ใช่ตัวนี้เขาเรียกเป็นพอต
ครับ
250 บาท มีประมาณ 15-20 ต้นเลย
โอ้คุ้มมากครับ ซื้อแบบนี้คุ้มกว่านะครับ
ใช่แบบนี้คุ้ม
เพราะว่าได้เยอะมาก
แล้วก็สีเขาสวย
มีหลายสายพันธุ์ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็หัวใหญ่ด้วยที่สำคัญ
ดอกใหญ่มาก แล้วเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายกว่า
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
อวบแบบนี้ ใช่ อันนี้คือใบบางๆเหมือนกระดาษ
ครับ
เขาจะเน่ายาก
อืมครับ
จะไม่เหมือนอวบน้ำ
สวยครับ แล้วก็ตัวไหนครับ
อันนี้ก็รากขึ้นแล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็ชำง่ายเหมือนกัน
ใช่ ชำง่าย
ตัวนี้ขายไหมครับ
ตัวนี้ขายค่ะ ไม้โขด 60 บาท
60 บาทนะครับ แล้วก็มีว่านลูกไก่ด้วยนะครับ เท่าไหร่ครับ
ใช่บ้านลูกไก่มาช่วยขายไม่ได้ขาย <laughs> แต่
อ๋อมาช่วยขายใช่ไหม
ใช่ บางทีลูกค้าก็ถามจองให้
<laughs>
แต่ว่าอันนี้น้องมาช่วยขายของ
ครับ ขายดีๆนะครับ
ใช่
แล้วก็มาที่กระถางใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่
กระถางไซส์นี้อันนี้ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้ใบละ60 บาท
60 บาท น่ารักดีครับ แล้วก็ไซส์เล็กๆอย่างนี้ครับ
15 บาท
15 บาทครับ แล้วก็แบบนี้ครับ
แบบนี้50 บาท
50 บาท อันนี้ครับ
ใช่ 50 บาทเท่ากันเลย
50 บาท น่ารักจังเลยครับ สวยๆเลยนะครับ เขามีรูอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ มีรูทุกใบ
แบบนี้เท่าไหร่ครับ
50เท่ากันค่ะ
50 บาท แล้วก็มี
แบบนี้35 3ใบร้อยเหลือชุดเดียว
<laughs> น่ารักจังเลยครับ
<laughs>
อ๋อ ขายเป็นชุดใช่ไหมครับ ขายเป็นชุดนะครับท่านผู้ชม
ใช่เหลือชุดเดียว หมดแล้วลูกค้าชอบมาก
นี่นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ มีจำนวนไหมครับ
<laughs>
ตอนนี้มีมาอีกไหมครับ
หมดแล้วค่ะ เหลือชุดเดียว
หมด
ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 199จ้ะ
199 บาทนะครับ แล้วก็มีขอนไม้
อันนี้ 50 บาทลดราคาเหลือชุดเดียว ตอนนี้เหลืออย่างละใบใบเลย พี่ก็เลยจะโละก็คือ
ครับ
จะขายถูกๆไปเลย
แล้วก็มี
อันนี้ก็50 บาท
50 บาทชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกระต่าย
ใช่ ตัวนี้ก็50 60ก็จะโละขายไปหมดเลย เหลือไม่เยอะแล้ว
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้199
199หนักมากครับ น่าจะเป็นกิโลนะครับ
ค่ะ เป็นปูน
ตัวนี้น่าจะ1กิโลได้
ใช่ พวกนี้เขาจะเป็นปูนปั้น
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
199ค่ะ
199 ตัวนี้ก็เท่าไหร่ครับ
199เท่ากัน
199 นะครับ แล้วก็มีปลาด้วย
ใช่ปลานี่199จาก250
ราคาดีนะครับ น่ารักด้วย แล้วก็มีหมีครับ
ตัวนี้ลดเหลือ100เดียว
100 บาท โอ้โห
คู่เขาไปแล้ว
โอ้
จริงเขามาเป็นคู่
หนักมากนะครับ
ใช
จะส่งได้ไหมครับพี่
่ ลูกค้าไปซื้อครั้งละตัว ก็เลยลด
แล้วก็มีตัวนี้ครับเท่าไหร่ครับ
ใช่ตัวนี้ 80 บาทค่ะ
80 บาท นางเงือก
ใช่นางเงือก199เพราะมันเป็นงานปั้น
น่ารัก
<laughs>
น่ารักดี แล้วก็มีตัวนี้ครับ
ใช่ นี่เจ้าหญิง180 บาท
180ด้านหลังครับ
แล้วก็มีตัวใหม่เนี่ยกำลังจะทำราคาให้เป็น35 3ใบร้อย
โอ้ราคาดีนะครับ
ใช่
แล้วก็สวยด้วย
สวยค่ะ
แล้วก็มีสีตัวนี้ด้วยเหมือนคล้ายๆหิน
ใช่ แต่พวกเนี้ยค่าส่งจะแรงหน่อยก็จะเป็นเริ่มต้นที่100เหมา
ครับ
เพราะว่ามันน่าจะมีพวกใช่หนักแล้วก็ถ้ามันเสียหายเราเคลมให้ใบใหม่
หนัก ครับ ลูกค้านะครับ ถ้าเป็นกระถางนะครับค่าส่งเหมา100 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ พอแตกเสียหายเราก็ทำเคลมให้ใหม่
ครับ แล้วถ้าเป็นต้นไม้ค่าส่งเหมา60 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้นไม้ไม่หนัก แต่ถ้าเสียหายก็เคลมให้
ครับ แล้วก็มีหินด้วยนะครับ ใครต้องการหินไปประดับตกแต่งก็มีนะครับ สีม่วง สีฟ้านะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นดินเขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆโรยหน้ากระถางแต่งหน้ากระถางแต่มันเป็นดินสีพาสเทล
ดิน ครับ สวยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยนะครับ
ตัวนี้สวย
ใครสนใจสีไหนนะครับ ก็ แจ้งแม่ค้าได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยด้วย ปุ๋ยใส่ต้นไม้นะครับ คอสโมโคสแล้วก็มีตัวการ์ตูนอย่างนี้ขายเท่าไหร่ครับ
การ์ตูน ตัวเล็ก10 บาทตัวใหญ่15ค่ะ
น่ารักมากครับ <laughs> มีมาประมาณนี้ใช่ไหมครับหมดยังครับพี่
ใช่ค่ะหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ add ไลน์หรือโทรหาหรือทักไปที่เพจที่ต้นอ้อได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ